สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ มาแล้วผลที่สุดแห่งปีของอีสานโพล พระ-นางคู่นี้ครองอันดับ1 วันนี้ 27 ธันวาคม 2565 อีสานโพล ศูนย์วิจัยธุรกิจและเศรษฐกิจอีสาน ECBER คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น เผยผลสำรวจเรื่องรางวัลแห่งปีของคนอีสาน ปี 2565 การสำรวจนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสำรวจความคิดเห็นของคนอีสานเกี่ยวกับบุคคล องค์กร และผลงานที่มีความโดดเด่นที่สุดแห่งปีในสาขาต่างๆ 12 รางวัล โดยทำการสำรวจระหว่างวันที่ 28 กรกฎาคม ถึง 2 สิงหาคม 2565 และระหว่างวันที่ 22 ถึง 25 ธันวาคม 2565 จากกลุ่มตัวอย่างอายุ 18 ปีขึ้นไป จำนวน 2,227 ราย ในเขตพื้นที่ภาคอีสาน 20 จังหวัด การสำรวจนี้จะให้ชาวอีสานเสนอชื่อบุคคลหรือองค์กร หรือผลงานที่สมควรได้รับรางวัลแห่งปีในสาขาต่างๆ 12 รางวัล แบบปลายเปิดไม่มีตัวให้เลือก ซึ่งจากการประมวลผลพบว่าคะแนนสูงสุด 3 อันดับแรกในหมวดหมู่บันเทิงมีดังนี้ พระเอกแห่งปี 1 ณเดชน์ คูกิมิยะ ร้อยละ 12.9 2 เวียร์ ศุกลวัฒน์ ร้อยละ 8.8 3 โป๊ป ธนวรรธน์ ร้อยละ 7.4 นางเอกแห่งปี เบลล่า ราณี ร้อยละ 14.8 ญาญ่า อุรัสยา ร้อยละ 13.7 ใบเฟิร์น พิมชนก ร้อยละ 10.2 นักร้องชายแห่งปี มนต์แคน แก่นคูน ร้อยละ 13.4 ก้อง ห้วยไร่ ร้อยละ 6.7 เปิ้ล ปทุมราช ร้อยละ 6.6 นักร้องหญิงแห่งปี ต่าย อรทัย ร้อยละ 7.9 ลำไย ไหทองคำ ร้อยละ 6.7 มิลลิ ดนุภา ร้อยละ 5.2 ผู้ประกาศข่าวพิธีกรชายแห่งปี สรยุทธ สุทัศนจินดา ร้อยละ 25.3 กรรชัย กำเนิดพลอย ร้อยละ 23.7 กิตติ สิงหาปัตย์ ร้อยละ 7.4 ผู้ประกาศข่าวพิธีกรหญิงแห่งปี พิชพันธ์ จันทพุทธ ร้อยละ 24.7 เปรมสุดา สันติวัฒนา ร้อยละ 7.1 จิตดี ศรีดี ร้อยละ 6.3 ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ